อันนี้จะมองเห็นแนวเขา จากบ้านมาดาม บีไปถึง แนวเขาต่อยอด ไปสวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย แล้วก็ ฝรั่งเศส วิวจะสวยมาก เพราะว่ามันจะเป็นแนวเขาทอดยาวไป เป็นภูเขาสูง เป็นแนวแบ่งเขตระหว่าง เมื่อวานนี้ไปเดินตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเขาทางเดิน เดินเมื่อวานได้สิบกว่าโล วันนี้ไปอีกทางหนึ่ง วันนี้ไม่ได้ทำงานกันกับคุณสามีก็เลยไปเดิน ตั้งใจว่าจะเดินให้มันได้กิโลเยอะหน่อย เพราะว่ามีคนมาเดินด้วยวันนี้ทุ่งดอกสิงโตวิวงามบอ สุดเลิศประเสริฐศรีวันนี้นะ และมองเห็นเขาไกลด้วย เขาสวยมาก ถ้าขับรถไปก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง ประมาณนั้น คนจะมาเดินเยอะ วันนี้สวย เมื่อวานนั้นอันนั้นโบสถ์นั่น เห็นลำๆคุณสามีไปนั่งรออยู่ โอเค ขอเวลาเดินก่อนนะคะ วันนี้คนมาเดินเยอะ อากาศดี เมื่อวานไปตรงโน้นลินเดนบุกอะ ที่ว่าเป็นกระท่อมนะ ไปเดินตรงนั้นมานะ เห็นไหมเห็นไหมกระท่อม เมื่อวานเนี่ยที่ไปถ่ายคลิปมาให้ดู วันนี้มาเดินอีกฝั่งหนึ่ง กับคุณสามี รับรองวิวบ้านมาดามสวยมาก เลิศเลอประเสริฐศรี คักหลาย อ้าว ขอเวลาเดินก่อนนะคะ